วันนี้นะผมจะเดินทางไปเที่ยวที่แก่งกระจาน จังหวัด เพชรบุรี โอเคตอนนี้ก็ได้มาถึงที่รีสอร์ทแล้ววรวีรีสอร์ทนะเพชรบุรีแก่งกระจานโอ้เย็นเย็น เย็นเย็น เย็น เตรียมตัวโดด นะฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BRT Channel นะ วันนี้นะผมจะเดินทางไปเที่ยวที่แก่งกระจาน จังหวัด เพชรบุรีใช่ไหม ใช่แหละโอเคฮะเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยนะครับไป โอเคฮะตอนนี้ก็ได้มาถึงที่รีสอร์ทแล้ว เป็นเอ่อวรวีรีสอร์ทนะ ที่ เพชรบุรีแก่งกระจาน
โอเค ตอนนี้ผมก็นอนเล่นนะรอแบบ เราเข้าที่พักได้ ก็ไม่รู้ว่า ที่พักจะเป็นหลังไหนนะ แต่ก็รอดูว่ามันมีสระว่ายน้ำเดี๋ยวถ้าเข้าได้ก็ จะรีวิวให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง แต่ตอนนี้ ก็คือ ชมบรรยากาศ ดู น้ำเชี่ยวนะมัน มันมีเป็นแก่ง อยู่รอบๆแล้วก็มีที่นอน ดูนะ น้ำเชี่ยว อยู่นะ
น่ากลัวเหมือนกันน่าจะเล่นน้ำ แต่ก็ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวรอเข้าที่พักแล้วกันเดี๋ยวจะรอเข้าที่พักแล้วเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูว่าที่พักมันเป็นยังไงนะครับ ไปเจอกัน
ดำหมดแล้ว
โอ้เย็นเย็น
ดำหมดแล้ว
เย็นเย็น เย็นเย็น เย็นเย็น
อยากเล่นเลย
โอเค รอเวลารอที่พักเปิดนะฮะ บ่ายโมงครึ่งตอนนี้ก็ บ่ายโมงแล้วนะมั้ง เดี๋ยวรอที่พักเปิดกันเลย นะ โอเคฮะช่วงระหว่างรอ ที่แบบที่พักเปิดก็ได้สั่งอ่ะ ชาเขียวมากินจริงๆก็ให้แม่สั่งมาให้อะนะ เพราะที่นี่มันเป็น คาเฟ่ด้วย นะ อร่อยอยู่
A few moments later.
นี่ โอเคครับตอนนี้เราก็จะมาเล่นน้ำกันนะ ดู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  เตรียมตัวโดด
เจ็บบ่
นี่คือบนเลิกวะ โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ให้ลึกให้ไว้ เธอเล่นน้ำกัน ลงใหม่ลงใหม่ลงดีๆแล้ว โอเค ดูฮะ โดนหิน ฮะ โอเค หนาวเย็น เราจะเล่นสไลเดอร์กัน <coughs> ไม่ก่อนสไลเดอร์ ผมจะพาโดด ที่สระว่ายน้ำกันเลยนะฮะ เฮ้ย โอ้ย สระว่ายน้ำ เท่า โอ้ วันนี้ เราเล่นสระว่ายน้ำ โอเค
ของเขาเสีย ซ้อมว่ายน้ำหน่อย
มานี่มานี่
เอ๊ะ
โอเค มาดู ท่าอะไรครับเนี่ย
ถ้าลูกไม้ตกน้ำ
โอ้ย ไม่มี ไม่มีแว่นตาว่ายน้ำอ่ะนะ ถ้ามีจะเวิร์กนะ ซา ซา ซา
เห็นกันค่ะ
ว้าว เย็นเย็นเย็น
มีบอลลูนด้วย
ตรงนี้ก็จะเป็นที่หน้าบ้านนะฮะ น้ำเย็นมาก เย็นกว่าสระรวมอีก แล้วก็ มีตรงนี้แหละ ก็มานั่งแช่กัน แบบชมวิว แบบชมวิวแบบนั้นอะ ชมวิวธรรมชาติ เดี๋ยวมาขอเช็ดกล้อง นี่ชมวิวธรรมชาติอะนะ ที่แบบ เจีย นี่ เดี๋ยวเขาก็จะมีการล่องเรือมาประมาณนี้ เมื่อกี้เห็นอยู่แต่ว่าไม่มียังไม่มีคนนะ เขาน่าจะไปรับคนอยู่ โอเค นี่ ก็แบบ เล่นน้ำ มันไว้ไม่ให้แช่นะ ผมแบบ ไว้ให้เด็กๆเล่นนะนะ เพราะมันตื้นๆเองนะ โอเคฮะ แต่น้ำเย็นมากเลย น้ำเย็นจริงๆ แต่ว่าถ้าใครจะมานะ ตรงนั้นก็เล่นได้นะครับ แต่ว่าแบบ เออ น้ำมันอาจจะเชี่ยว นะครับ อาจจะเชี่ยวไม่นิดอะจะเชี่ยวเยอะเลย นะ เล่นก็ควรระวังนะครับ แต่ว่าถ้าอยากแช่เฉยๆก็ตรงนี้ได้ แต่ตอนเย็นมีจัดหมูกระทะ เดี๋ยวเราจะกินหมูกระทะกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ขึ้นจากการเล่นน้ำแล้วเราก็จะมารีวิวนะครับว่าบ้านพักเป็นยังไงนะ อันนี้ก็จะเป็นทางหน้าบ้านนะ เข้ามาทางนี้ก็ได้หรือว่าทางเล่นน้ำนู้นก็ได้นะฮะ เข้ามาเลยก็จะมีกระจกตรงนี้นะฮะ ดู ดูเลยนะครับ ก็มีกระจกตรงนี้ แล้วก็จะมีห้องน้ำ ดู ดูห้องน้ำสิครับ ประตูก็จะเป็นแบบนี้เลย ทุกที่ทุกชั้น มีขนมขนมอะไรเยอะแยะนะครับ แล้วก็มาดูห้องนอนครั้งที่หนึ่งนะฮะ ห้องนอนห้องแรก นะฮะเป็นแบบนี้พออยู่นะฮะ ดู แบบนี้เลย อันนี้ห้องนอนที่สอง เหมือนกันแต่ว่าห้องนี้เล็กนะครับส่วนห้องที่ผมอยู่ข้างบนนะมันใหญ่มากเลย นะ โอเค แล้วก็จะมี ที่ล้างถ้วยล้างจานแล้วก็มีสระว่ายน้ำแล้วก็มีที่นอนตรงนั้นนะฮะ มาโอเคฮะเดี๋ยว เราขึ้นไปด้านบนกันเลยดีกว่าเปียกแล้วไปหาที่อาบน้ำกันดีกว่านะครับ อ๋อ โอเค เรียบร้อย อุปกรณ์เยอะแยะนะฮะขาตั้งกล้องโอโป ขึ้นบันไดมา ก็ให้ชมแล้วแหละห้องนอนผม แต่มันต้องขึ้นบันไดมาด้านข้างบ้านนะ แต่แบบวิวดีมากดูดิ ดูดิ วิวโคตรดี นะ โอเค โอ้ โอเคฮะพอเปิดเข้ามาแล้วดู ห้องนี้โคตรใหญ่เลย วางของวางอะไรไว้เยอะแยะเลยนะ แต่แบบโคตรจะโคตรใหญ่เลยดิ ดูดิ แบบใหญ่มากอะ แล้วก็มีระเบียงไปตรงนี้ด้วยแต่ว่าประตูเปิดยากนิดนึง นะครับดู มีโต๊ะมีที่นอนอะไรอาจจะรกเลยรกเลยแหละ แล้วก็ตรงพื้นตรงนี้โคตรใหญ่ใหญ่ชิบหาย นะฮะ ห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้ให้ชมนั่นแหละโอเคฮะ ก็ ขอตัวอาบน้ำก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันตอนเย็นนะฮะ ก็เจอกันตอนเย็นนะครับ บ๊ายบาย นี่
อืมร้อง
เฮ้ยอ่ะเรียกขนมอ่ะ
A few moments later.
โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้กินหมูกระทะเสร็จที่เรียบร้อยแล้วเป็นเวลาตอนนี้ก็เกือบสี่ทุ่มแล้วนะ ก็จะนอนแล้วนะครับ ก็วันนี้ ถือว่าสนุกอยู่นะ เป็นทริปเอ่อสามวันสองคืนนะพรุ่งนี้เป็นวันแรกนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปที่พักที่อื่นนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเป็น อี พี สองแล้วกัน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเป็นแค่นี้นะครับ กินหมูกระทะก็ชิวๆแบบเรียวๆเลย ก็ไม่ได้ตัดต่ออะไรมากนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย